วันนี้ขอบคุณช่างภาพสื่อมวลชน600 ซีซีอัพด้วยวันนี้ก็มาถ่ายภาพอยู่ในสนามตะนุ้ยนี่มานั่งรอเลย ไหนรุ่นนี้มันรุ่นชักนุ้ยก็เลยทีเดียวเชียวนะไปกันแล้ว เอากันอีกแล้ว50 ซีซีขวัญใจไฮเปอร์อย่าบอกนะว่า401ถ้ามาเดี๋ยวโลบอีกเดี๋ยวโลบอีก401เราแล้วภูเมศพ้นไฟผ่านครับจากเมาเทนเจ็ตโอ้โหชิงไหวชิงพริบครับอายุอานามเพิ่งจะ6 ขวบตามตูดมาด้วยโทโมเอาละโวยเอาละวาผู้ชมครับสนุกสนานแน่นอนครับ7 อันดับครับในรุ่นนี้ครับ โอ้โหใส่กันครับที่ใส่กันเต็มที่เลยเอาละโวยถ้าเกมไม่พลิกเกมไม่พลิกทวีชัยวงศ์สุวรรณก็น่าจะได้ที่หนึ่งบนรุ่นที่แล้วหลายคนบอกว่ายังไงก็เสร็จทวีชัยแต่ทวีชัยเป็นคลิกชนิดหนึ่ง มาถึงไอ้รุ่นนี้ทวีชัยบอกไปเดียวทีนี้ไปเดียวจะไม่ได้พากแล้วว่าน้องไซเคิลไปล้มอยู่ไหนไม่มีแล้วไม่มีคำว่าล้มแล้วในขณะที่อันดับที่2ทำได้ดีเหลือเกินมาสวยสดงดงามครับผู้ชมครับ95ครับภูเบศพ้นไปผ่าน รุ่นต่อไปเตรียมรถกิตติมศักดิ์รวมรถ รับถ้วยรางวัลทุกคันครับเอารถเข้าเกตสตาร์ทครับกิตติมศักดิ์รวมรถครับ แล้วยังอยู่ไม่อยู่แหม โอ้โห โอ้โหสดครับแข็งครับกับทวีชัยวงศ์สุวรรณครับลูกชายแหมครับวันนี้ภาพสวยๆช่างภาพมากันเยอะไม่ว่าจะเป็น ครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นจาก น้ำเบี้ยวชีเคหนองไก่เถื่อนด้วยเอากันแล้วแข่งขัน4 รอบผ่านไปแล้ว2อยู่อีก2เอาละภูเมฆพ้นภัยผ่านจะทิ้งเข้าไปได้อีกหน่อยยังไงทวีชัย รอบนี้ทวีชัยช้าลงมาในขณะที่ลูก95ภูเมฆนั้นเร็วขึ้นไปโอ้ยเอาละเว้ยตัวเล็กกับตัวใหญ่ข้างหลังโชโบสหกิจด้วย อ้าวไฟดับหรือเปล่าดูไฟให้ด้วยตอนนี้โคศกโดนบังตาหรือว่าช่างอาทิตย์จะแกล้งดึงปลั๊กตะเหี่ยวหรือเปล่า <laughs> ไปดูปลั๊กไฟให้ด้วยเต่ากับแก้วกับภูเทพพลไพพัฒน์รอบสุดท้องน้องสุดท้ายรอบสุดท้องน้องสุดท้ายแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ส่วนทางด้านหัวในตะเหี่ยวบอกว่าเดี๋ยวเกมมันจะพลิกให้แม่มาถึงรุ่นนี้ที่ไซเคิลเขาขี่ไม่มีเสียเลยฮะเมื่อกี้เขาแกล้งหย่อนตรงนี้ไม่ภูเทพเข้าใกล้พอภูเทพเข้าใกล้ตอนนี้ speed ครับใส่ speed ครับเกียร์สองกับเกียร์สามเข้าเกียร์สี่โอ้โหติดก็ติดเร่งก็ลอยมากันแล้วอีกสองโค้งยาวๆเท่านั้นเองกับไซเคิลครับทวีชัยวงสุวรรณครับเฮียตู้ซอนุย และ 401 ทวีชัยวงศ์สุวรรณเข้าเส้นชัย เรียบร้อยตามมาด้วย ภูเทพพลไพพานครับตามมาด้วยโทโบสหกิจครับ